พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ชีวิตแบบคนของพระเจ้า สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ไม่ทราบว่าคุณผู้ฟังเคยได้มีโอกาสนั่งลงทบทวนพิจารณาดูว่าตัวเราเองเนี่ยมีอะไรที่ดีที่มันพิเศษกว่าคนอื่น ที่คนอื่นไม่มีและคนอื่นมีไม่เหมือนกับเรา คุณผู้ฟังเคยทำหรือเปล่าครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบุคลิกลักษณะ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถที่อยู่ภายในภายนอกหรือสิ่งที่มันมีความแตกต่างจากคนอื่นนะครับ หลายครั้งเรามักจะมองข้ามสิ่งต่างๆเหล่านี้ในตัวของเราแต่ว่าเราไปมองนู่นมองที่นักกีฬาที่ได้แชมป์หรือคนที่เดินประกวดแล้วก็มีความสวยงามมีความหล่อมีความเก่งแล้วก็มีความสามารถอะไรต่างๆมากมาย เราก็จะดูคนที่ประสบความสำเร็จนักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ หรือนักพูดที่เก่งกาจที่สามารถพูดแล้วโน้มน้าวจิตใจของผู้คนหรือเราก็จะดูอะไรที่มันไกลจากตัวเราเองไปแล้วก็นำสิ่งดีๆที่เรามองเห็นในตัวคนอื่นๆนั้นมาเปรียบเทียบกับปมด้อยจุดอ่อนจุดเสียทั้งหมดที่อยู่ในตัวเราสรุปรวมเรากลายเป็นคนที่น่าสมเพชเวทนาไร้ค่าไม่มีอะไรทัดเทียมกับคนอื่นจมอยู่ใต้โคลนใต้น้ำลึกลงไปอีกด้วยซ้ำไปเมื่อไหร่จะมีโอกาสโผล่ขึ้นมาและมีโอกาสจะได้รับความเจริญรุ่งเรืองหรือมีความสำเร็จประสบความสำเร็จในชีวิตสักทีหนึ่งเรียนหนังสือสมองก็หัวทื่อพูดก็ไม่เข้าหูคนหน้าตาก็ขี้ริ้วขี้เรอะไรทำนองนี้คุณผู้ฟังครับสิ่งต่างๆมีแต่ภาพลบลบลบสิ่งที่แย่แย่แย่ในชีวิตทั้งนั้น แต่พระเจ้าไม่ได้สอนเราแบบนี้นะครับพระเจ้าต้องการให้เรามองดูสิ่งดีในชีวิตของเราและสร้างความมั่นใจดำเนินชีวิตเริ่มต้นจากจุดที่เรามีทำดีที่สุดในส่วนของเราอย่างเต็มที่ความหมายก็คืออุทิศถวายตะลันความรู้ความสามารถทั้งหมดที่มีอยู่แม้จะเล็กน้อยแม้จะมากมายอย่างไรไม่สำคัญให้กับพระเจ้าทั้งหมดแล้วพระเจ้าจะทรงโปรดเมตตาให้เรามีโอกาสได้เข้าส่วนในพันธกิจของพระเจ้าและขับเคลื่อนงานของพระเจ้าให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์มากมายนะครับจากเรื่องนี้ทำให้ผมย้อนกลับไปคิดถึงเรื่องเหตุการณ์ตอนที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงเลี้ยงคน 5,000 คนแม้ว่าในพระคัมภีร์จะบันทึกไว้ว่าได้มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งมีขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวที่สาวกไปพบแล้วก็นำมาให้กับพระเยซูนะครับผมคิดเองนะครับว่าในเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยคนตั้ง 5,000 คนเฉพาะผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่นะครับผมไม่เชื่อว่าจะไม่มีใครเตรียมอาหารไปเลยสักคนเดียวซึ่งผมคิดว่าอาจจะมีบ้างแต่เขาเตรียมไว้เพียงพอหรือพอดีสำหรับตัวเขาเองกับคนที่มาด้วยกันเท่านั้นแล้วเขาไม่กล้าที่จะมอบให้กับสาวกเวลาสาวกเดินไปถามว่าใครมีอาหารใครมีอะไรอยู่ที่นี่ไหมตอนที่พระเยซูถามหาอาหารนั้นไม่มีใครกล้าให้แน่นอนแต่คนที่กล้าคือเด็กน้อยคนนั้นเขาหยิบขนมปังที่มีทั้งหมดปลาที่มีทั้งหมดให้กับสาวกให้กับพระเยซูและพระเยซูนำสิ่งเหล่านั้นมากระทำกิจที่ยิ่งใหญ่เลี้ยงคน 5,000 คนได้และมีขนมและอาหารเหลือเฟือหลังจากนั้นอีกเหตุการณ์นี้คุณผู้ฟังครับเราจะต้องเข้าใจและคิดว่าโดยธรรมชาติของเราทั้งหลายเราก็มักจะมองสิ่งต่างๆที่เรามีแล้วก็เก็บไว้กักไว้สำรองไว้ตุนไว้นั่นเป็นความคิดของมนุษย์ความเข้าใจความคาดการณ์ของมนุษย์ที่อยากจะมีอะไรสำรองไว้เผื่อมันไม่มีในโอกาสต่อไปจะทำอย่างไรเริ่มต้นของความเห็นแก่ตัวที่มีอยู่ในชีวิตของมนุษย์ซึ่งเหตุการณ์ที่เราเห็นชัดเจนนั้นก็คือช่วงเวลาที่คนอิสราเอลเดินหลงอยู่ในถิ่นทุรกันดารและพระเจ้าประทานมานาให้กับเขากินทุกวันและพระเจ้าบอกไม่ให้เก็บไว้สำรองไม่ให้เก็บไว้มากเกินไปให้เก็บมากินพอดีสำหรับตัวเองและคนในครอบครัวของตัวเองเท่านั้นเพราะว่าถ้าเก็บไว้สำรองตุนไว้สุดท้ายก็เสียหายเน่าเสียไม่สามารถใช้ได้นี่เป็นภาพที่เราเห็นว่าคนอิสราเอลเป็นคนแบบนี้เราทั้งหลายก็เป็นแบบนี้ด้วยเราไม่เชื่อฟังคำสั่งขององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้สูงสุดที่สั่งกำชับผ่านมาทางโมเสส แล้วโมเสสก็มาสั่งกำชับประชาชนอีกทีแต่พวกเขาขัดขืนนะครับเกิดเหตุหลายครั้งนอกเหนือจากเรื่องอาหารนี้ก็มีเรื่องของการที่เก็บทรัพย์สมบัติต่างๆที่ริบได้จากเชลยจากเมืองที่ยึดได้ทำให้เกิดความเสียหายมากมายการไม่เชื่อฟังการกบฏต่างๆเกิดขึ้นเพราะความไม่เชื่อฟังและจิตใจแข็งกระด้างนี้เองเริ่มต้นทำให้ประชากรของพระเจ้าประสบกับปัญหาถูกพระเจ้าพิพากษาลงโทษหลายต่อหลายครั้งคุณผู้ฟังครับวันนี้พระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาร่วมกันในพระธรรม1เปโตรบทที่2นะครับซึ่งเราจะศึกษากันในข้อที่11เป็นต้นไปนั้นได้พูดถึงแบบแผนวิธีการในการดำเนินชีวิตของบรรดาผู้ที่บังเกิดใหม่ผู้ที่กลับใจใหม่หรือผู้ที่เป็นคริสเตียนเอาไว้ในพระธรรมตอนนี้นะครับซึ่งมีความแตกต่างจากการดำเนินชีวิตที่ก่อนหน้าที่จะมาเป็นคริสเตียนอย่างไรเราจะมาศึกษาด้วยกันนะครับเพราะว่าผู้ที่บังเกิดใหม่แล้วนั้น โดยความเป็นจริงแล้วเขาจะต้องพบกับปัญหาในการดำเนินชีวิตคริสเตียนหลายต่อหลายอย่าง เพราะว่าชีวิตของเขาถูกตัดขาดจากความผิดความบาปความชั่วต่างๆในโลกออกไปแม้จะเป็นอย่างนั้นแล้วก็จริงแต่ไม่ได้หมายความว่าตัวเขาจะถูกตัดขาดหรือแยกออกจากสังคม เขายังติดต่ออยู่กับเพื่อนฝูง เขามีเพื่อนทั้งที่เป็นคริสเตียนและเพื่อนที่ไม่เป็นคริสเตียนก็ยังอยู่ในชุมชนร่วมกัน เขายังต้องดำเนินชีวิตอยู่ท่ามกลางขนบธรรมเนียมประเพณีและสิ่งสำคัญที่สุดนั้นก็คือเขายังอยู่ในบ้านในเมืองที่มีกฎหมายที่มีผู้นำที่มีอำนาจตำแหน่งต่างๆที่สูงกว่าเขา ซึ่งแน่นอนคริสเตียนก็ยังคงจะต้องปฏิบัติตามและเคารพตัวบทกฎหมายของบ้านเมืองอย่างเคร่งครัดด้วยและในขณะเดียวกันคริสเตียนก็จะต้องพิจารณาวิถีการดำเนินชีวิตให้อยู่ในกรอบของความเป็นคริสเตียนให้เป็นผู้ที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าในทุกๆทางซึ่งแน่นอนว่าช่วงเวลานั้น พี่น้องเหล่านั้นก็เป็นคริสเตียนใหม่กันอยู่นะครับดังนั้นอาจารย์เปโตรจึงได้ให้คำแนะนำหลายอย่างที่เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตคริสเตียนให้กับคนเหล่านั้นเพื่อเขาจะได้เข้าใจและดำเนินชีวิตให้ถูกต้องนะครับและที่สำคัญที่สุดอาจารย์เปโตรได้สอนทัศนคติสำหรับคริสเตียนใหม่ทั้งหมดนั้นว่าเราอยู่ในโลกนี้โลกนี้เป็นเพียงสถานที่ชั่วคราว เราทั้งหลายเข้ามาในโลกนี้เปรียบเสมือนกับเป็นแขกบ้านแขกเมืองเป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในโลกนี้เพียงระยะเวลาหนึ่ง เมื่อถึงเวลาเราก็จะจากโลกนี้ไป โดยสอนว่าผู้ที่กลับใจใหม่เชื่อในพระเยซูและให้พระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้วทุกคนจะกลับไปอยู่บ้านถาวรของเขา เป็นสถานที่ซึ่งพระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ในเมืองสวรรค์และที่นั่นเขาจะได้รับความสุขนิรันดร์ และเหมือนที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันผ่านไปนะครับอาจารย์เปโตรเขียนจดหมายนี้ขึ้นมาในช่วงเวลาที่คริสเตียนถูกข่มเหงอย่างหนักดังนั้นท่านจึงมีเป้าหมายอยากจะให้กำลังใจหนุนใจพี่น้องคริสเตียนใหม่ทั้งหมดเหล่านี้ให้ตั้งมั่นคงเข้มแข็งในความเชื่อไม่ว่าเขาจะสุขหรือทุกข์จะพบสิ่งใดในเวลานี้มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เขาจะพบอยู่ตลอดไปชั่วนิจนิรันดร์เสียเมื่อไหร่ เมื่อถึงเวลาเมื่อถึงกำหนดเราทุกคนก็จะมีโอกาสกลับบ้านถาวรไปอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าไปอยู่ในสถานที่ที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้คือที่สวรรค์อยู่ที่นั่นมีความสุขตลอดชั่วนิจนิรันดร์อยู่ในอ้อมกอดขององค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไป และเพื่อเป็นการหนุนใจให้พี่น้องเหล่านั้นที่จะมีความเข้มแข็งและมีการเชื่อฟังกฎหมายบ้านเมืองเขาจะต้องยอมฟังการบังคับบัญชาที่มนุษย์ตั้งไว้ทุกประการทั้งนี้เพราะการกระทำเช่นนั้นเป็นการถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นการกระทำที่พระเจ้าทรงพอพระทัยแม้ว่าเราจะฝืนใจแม้ว่าเรายังจะต้องถูกกดขี่ข่มเหงถูกทำทารุณก็ตามแต่เราทำเพื่อพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับในพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับจากพระธรรมใน1เปโตรบทที่2นะครับเราจะอ่านกันตั้งแต่ข้อที่11เป็นต้นไปจนถึงข้อที่17นะครับ พระธรรม1เปโตรบทที่2ข้อที่11จนถึงข้อที่17มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ดูก่อนท่านที่รัก ข้าพเจ้าขอวิงวอนท่านทั้งหลายผู้อาศัยในโลกอย่างโลกไม่เป็นบ้านเกิดเมืองนอน ให้เว้นจากตัณหาของเนื้อหนังซึ่งเป็นข้าศึกต่อวิญญาณจิตของท่าน จงรักษาความประพฤติอันดีของท่านไว้ในหมู่คนต่างชาติเพื่อว่าเมื่อมีคนติเตียนท่านว่าประพฤติชั่ว เขาจะได้เห็นการดีของท่าน และเขาจะได้สรรเสริญพระเจ้าในวันที่พระองค์เสด็จมา ท่านทั้งหลายจงยอมฟังการบังคับบัญชาที่มนุษย์ตั้งไว้ทุกอย่างเพราะเห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นมหาจักรพรรดิผู้มีอำนาจยิ่งหรือจะเป็นเจ้าเมืองผู้ที่ได้รับคำสั่งจากมหาจักรพรรดิให้ลงโทษผู้กระทำชั่วและยกย่องคนที่ประพฤติดี เพราะเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่จะให้ท่านทั้งหลายระงับความโง่ของคนโฉดเขลาด้วยการประพฤติดี จงดำเนินชีวิตอย่างคนมีเสรีภาพ แต่อย่าใช้เสรีภาพนั้นเป็นข้ออ้างเพื่อจะทำความชั่ว แต่จงดำเนินชีวิตอย่างผู้รับใช้ของพระเจ้า จงให้เกียรติแก่ทุกคน จงรักบรรดาพี่น้องจงยำเกรงพระเจ้าและจงถวายเกียรติแด่มหาจักรพรรดิ คุณผู้ฟังครับในสมัยของเปโตรนั้น กลุ่มผู้เชื่อคริสเตียนกำลังเริ่มถูกเฝ้ามองจากสังคม เขาถูกมองว่าเป็นกลุ่มใหม่ที่แตกตัวแยกออกมาจากกลุ่มคนยิวดั้งเดิม ที่พวกคริสเตียนอาจจะมีพิธีกรรมและมีวิถีชีวิตมีศาสนพิธีที่แตกต่างออกไปจากกลุ่มของคนยิวจากพี่น้องในชุมชนที่นั่น เปโตรได้สอนผู้เชื่อในเรื่องต่อไปนี้นะครับประการแรกสอนพวกเขา ให้ห่างไกลในเรื่องของกิเลสตัณหา นั่นหมายถึงความอยากความใคร่ในเรื่องกามเรื่องเพศ ซึ่งภายใต้สังคมวัฒนธรรมแบบโรมตอนนั้นที่กำลังเสื่อมทรามเรื่องเพศเรื่องศีลธรรมมีมากมาย จนเขามองดูเรื่องเหล่านี้ว่าเป็นเรื่องธรรมดาไป แต่ว่าเปโตรได้สอนผู้เชื่อเหล่านั้น ว่าอย่าทำตามอย่างความผิดบาปเรื่องเพศเหล่านั้นเหมือนกับคนอื่นๆในสังคมที่พวกเขาทำกัน เพราะพระเจ้าที่เราเชื่อนั้นพระองค์บริสุทธิ์และเรียกร้องเราที่จะมีชีวิตที่บริสุทธิ์ และในประการที่สองที่เปโตรสอนผู้เชื่อ สอนพวกเขาให้รักษาชีวิตที่มีศีลธรรม และมีคุณธรรมที่ดีงามไว้ท่ามกลางสังคมผู้ที่ไม่เชื่อพระเจ้า และให้มีชีวิตที่มีมาตรฐานที่แตกต่างกัน เพื่อคนอื่นๆทั้งหลายจะได้มองเห็นชีวิตแบบพระเจ้าปรากฏในชีวิตของเหล่าผู้เชื่อ และจะมีโอกาสได้สรรเสริญพระเจ้าของเราทั้งหลาย และ คำสอนประการที่3ที่เปโตรสอนผู้เชื่อนั้นสอนพวกเขา ให้ยอมอยู่ใต้อำนาจของบ้านเมืองทุกประการ แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่จักรพรรดิเนโร ถือได้ว่าเป็นผู้ข่มเหงคริสเตียนที่รุนแรงที่สุดในเวลานั้นมีจิตใจที่อำมหิตโหดเหี้ยมต่อคริสเตียนอย่างมากมายเวลานั้นจักรพรรดิเนโรมีอำนาจสูงสุดในการปกครองสามารถที่จะสั่งเป็นสั่งตายให้กับใครก็ได้ที่นั่น แต่ว่าเปโตรได้สอนให้พี่น้องผู้เชื่อว่าพวกเขาจะต้องยอมเชื่อฟังผู้มีสิทธิอำนาจในการปกครองทุกประการ ทั้งนี้เพื่อเห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้าแม้ว่าในเวลานั้นจะฝืนใจแม้ว่าจะมีความรู้สึกขาดความเป็นธรรมก็ตามไม่ได้รับความชอบธรรมก็ตามที คุณผู้ฟังครับเช่นเดียวกันเราทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าที่เราเป็นคริสเตียนและอยู่ในประเทศไทยที่เรามีอิสรภาพมีเสรีภาพในการนมัสการพระเจ้าในการเผยแพร่พูดคุยและในการสื่อสารเรื่องราวขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างอิสระเสรีแต่ขอให้เรามีสติปัญญาในการที่จะรู้จักพูดในการที่จะรู้จักแบ่งปันพระคำของพระเจ้าเราพูดในสิ่งที่ดีพูดถึงแก่นความเชื่อของเราโดยที่เราจะไม่ไปพาดพิงหรือกระทบต่อความเชื่อของผู้คนของพี่น้องของคนอื่นที่เราอยู่ท่ามกลางพวกเขาแต่เราจะพูดจะอวดถึงสิ่งที่ดีที่เราได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้าที่มีอยู่ในพระเยซูคริสต์ซึ่งอาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าไม่มีอะไรจะอวดแต่สิ่งที่ข้าพเจ้าจะอวดนั้นก็คือจะอวดพระเยซูคริสต์นั่นเองนะครับคุณผู้ฟังครับขอให้เรามีสติปัญญาและอธิษฐานเผื่อบ้านเมืองของเราอธิษฐานเผื่อรัฐบาลอธิษฐานเผื่อเจ้าหน้าที่ในทุกภาคส่วนที่เขาดูแลรับผิดชอบปกป้องคุ้มครองบ้านเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุขขอให้พระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาอวยพระพรทุกคนที่มีส่วนในการบริหารงานมีส่วนในการดูแลบ้านเมืองของเราและเราทั้งหลายจะต้องเคารพเชื่อฟังกฎหมายอย่างเคร่งครัดนี่เป็นหน้าที่ของเราตามพระคำของพระเจ้าที่สอนเรานั่นเองนะครับ คุณผู้ฟังครับขอให้พระคำของพระเจ้าและข้อคิดที่เราได้ศึกษาร่วมกันวันนี้เป็นพรสำหรับชีวิตของเราทั้งหลายทุกๆคนตลอดไปนะครับเอาละครับผมจะขอนำรายการจากลาคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่าน สวัสดีครับ
แสนปิติยินดีที่ได้เกิดมาเป็นประชาชนไทยที่มีจิตใจศรัทธาในพระเจ้า เพราะพระองค์ได้ทรงสร้างพวกเราทุกคำเช้ายังทรงเฝ้าเอ็นดู คิดแล้วแสนชื่นใจเพ ระเจ้าทรงตายให้เราชาวชมพู คือพระเยซูผู้อุ้มชูปวงข้า ทุกคืนวันจึงพากันโมทนาพระบิดาพระบุตราพระวิญญาณ ไม่เคยมีใครที่จะสนพระทัยเหมือนองค์จอมราชัน เพราะได้ทรงประทานให้ชีวันสุขสันต์ตลอดมา เชิญเถิดท่านทั้งหลายที่อยู่ใกล้ไกลโปรดได้ฟังวาจาพระองค์ทรงเชิญมีสองบ้านพักรา จะมั่งมีหรือยากจนไม่ว่าถ้าเข้ามาเชื่อแล้วได้ใจไหมเอ่ย คิดแล้วแสนชื่นใจพระเจ้าทรงได้ให้เราชาวชมพูคือพระเยซูผู้องค์ชูปวงข้า ทุกคืนวันจึงพากันโมทนาพระบิดาพระบุตราพระวิญญาณ ไม่เคยมีใครที่จะสนพระทัยเหมือนองค์จอมราชัน เพราะได้ทรงประทานให้ชีวันสุขสันต์ตลอดมา เชิญเถิดท่านทั้งหลายที่อยู่ใกล้ไกลโปรดได้ฟังวาจาพระองค์ทรงเชิญมีทรงมานบักรา จะมั่งมีหรือยากจนไม่ว่าจะเข้ามาเชื่อแล้วได้ใจไหมเอ่ยถ้าเข้ามาเชื่อแล้วได้ใจไหมเอ่ย